สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ก็จะพาพี่น้องมา ชมสวนนะครับยามเช้านะครับ พี่น้อง ช่วงใบอ่อนนะครับ ช่วงใบอ่อนช่วงเปลี่ยนใบนะครับ พี่น้อง พาชม สวนสวยๆยามเช้านะครับ พาดูอีกท่อนหนึ่งนะครับท่อนทุเรียนเล็กนะครับ พี่น้อง ฟังที่มันมีปัญหาแต่ว่ามันกำลังเริ่มดีนะครับ จะพาพี่น้องไปเลาะเบิงนะครับ กลับกล้องนะครับ โอ้ นะครับ จากที่เราได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังฉีดยูกฉีดยานะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ แล้วก็หว่านโดโลไมต์นะครับ รอบสุดท้าย แล้วก็ยังพันได้เฮ็ดหยังต่อนะครับบัดนี้ เพิ่นก็ได้เปลี่ยนใบแล้วนะครับบัดนี้ นะครับเพชรสลัด ใบที่เปลี่ยนก็อยู่ทั้งพื้นหมดแล้วครับพุทธะ เริ่มงามแล้ว ใบรอบนี้จะเป็นใบที่จะสมบูรณ์นะครับ รอบที่แล้วครับมันจะเป็นใบที่บ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ เพราะว่ามันติดอากาศร้อนแรงนะครับ แห้งแล้งนะครับ รอบที่แล้ว ทุกๆท่านก็จะได้เจอคือกันนั่นแหละครับภาคอีสานเฮาอันนี้จังหวัดนครพนมนะครับ พี่น้อง จะพาเลาะส้มนะครับ ยามเช้าๆบรรยากาศดีๆนะครับ พี่น้อง ต้นนี้ก็ ยอดใหญ่ๆอวบๆข้างบนหมดแล้วครับเดี๋ยวเพิ่นก็จะเปลี่ยนใบแล้วครับ ท่านนี้จะอายุเท่าๆกันนะครับ3 ปีกว่าคือกันแต่ว่าเพิ่นมีปัญหาแล้ว สะงักไปนะครับแก้ไข โอเคแล้วนะครับพี่น้อง ต้นนี้ มาดีคือกันนะครับสวยๆแต่จะได้แต่งกิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับต้นนี้เพราะว่าที่บ่ได้ตัดนี่นะครับคือ เอาไว้ ทำวิดีโอตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าบางท่านก็ว่าหั่นคือบ่ตัดแต่งกิ่งทุเรียนเล็กให้เบิ่งแน่ นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับคลิปต่อไป นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบ ตัดแต่งกิ่งทุเรียนเล็กแบบนี้แหละครับแบบ ทำใบทุเรียนที่เขาทำไว้3ต้นนะครับทุเรียนใหญ่ ก็จะใส่ ฮอร์โมน พ่นฮอร์โมนแบบใหม่นะครับบ่แม่นตัวเก่านะครับแล้วก็ เพราะมันเป็นสูตรใบที่2เขาจะ สูตรปุ๋ย ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ รอให้ใบเพิ่นใบกว้างๆเพชรสลัดออกมา คักๆเขาจึงจวดเลยครับบัดนี้ อีก4วันนะครับ เพราะว่าจากเขาหว่านปุ๋ย หว่าน โดโลไม้ไว้นะครับพี่น้อง เว้นระยะให้เขาสักน้อยนึง เขาก็จะได้ดำเนินการต่อนะครับ มื้อนี้สาระอิหยังกับว่ามากมายนะครับพี่น้อง อากาศดีๆนะครับฝนก็หยุดตกอะ เอาทุเรียนมา ฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ <coughs> อากาศดีๆยามเช้า เพิ่งได้เห็นแดดนะครับ หลังจากพายุเข้ามาหลายวัน ภาคอีสานเฮานครพนมนะครับพี่น้อง การแก้ไขปัญหาต่างๆก็เข้าไปดูแน่นอนล่ะครับพี่น้อง ได้ทำไว้เบิดละ นะครับอันนี้นกยิบนะครับพี่น้อง สวยๆงามๆเลยล่ะครับพี่น้อง โอ้อันนี้ก็ อย่างสวยเลยครับ ก็จะได้แต่งกิ่งอีกเยอะหรอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันมาหลายเหลือเกินละ เดี๋ยวเจอฝนอีกรอบนี้เดี๋ยวก็ใบใหญ่ขึ้นมันก็จะหักนะครับพี่น้องกิ่งก้านมันจะหัก อันนี้ก็ใหญ่คักแล้ว อันนี้ก็เริ่มได้การแล้วพี่น้องเริ่มใหญ่แล้ว นี่นะครับ ต้นที่เขาว่ามันจะตายนะครับ เจอพรวนดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆโคนเลยครับ การแก้ไขเพิ่น พรวนดินใส่ปุ๋ยว่ามันสิให้เพิ่นตาย บ่ตายเด้พี่น้อง สงสัยย่านต้นน้อยแซงนะครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียง ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกับการแต่งกิ่งเลยกับคลิปต่อไปก็จะเป็นการ ทำใบสุดที่2ทุเรียนใหญ่ข้างบนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ